ก่อนที่พ่อจะมาพูดในเทปหน้านี้ หยิบนาฬิกาขึ้นมาดูลูกรัก เห็นเวลา 3:00 ผ่านไปเสียแล้ว ลูกก็จะคิดว่าดึกเกินไปสำหรับพ่อ ทั้งที่พ่อต้องเดินทางทั้งวัน แต่ว่าลูกรัก ความดีของลูก พ่อจะเหน็ดจะเหนื่อยยังไงไม่มีความสำคัญ เพราะว่าพ่อเห็นว่าชีวิตของลูกก็ชีวิตของพ่อนี้ ไม่มีสาความสำคัญไปกว่าความดีของลูก ลูกของพ่อทุกคนมีความดีเกินไปกว่าพ่อจะห่วงใยในชีวิตของพ่อ ถ้าสิ่งใดก็ตามถ้าเป็นประโยชน์แก่ลูก ถึงแม้เลือดและเนื้อของพ่อจะเหือดแห้งไปก็ตามที หรือว่าชีวิตตินทรีย์ของพ่อจะสลายไปก็ตามพ่อทำทุกอย่างได้เพื่อลูก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าลูกของพ่อดีกว่า ที่พ่อคิดไว้ว่าลูกจะพึงดี ลูกทุกคนรักพ่อ ลูกทุกคนยอมเหน็ดเหนื่อยเพื่อพ่อ ลูกทุกคนพยายามสละผลประโยชน์ทุกอย่างเพื่อพ่อ ไม่มีใครเคยคิดว่าพ่อนี่ตั้งหน้าตั้งตาเบียดเบียนลูก ไม่มีลูกคนไหนที่จะแสดงการรังเกียจในพ่อ พ่อเห็นใจลูกที่ทิ้งการงานทุกอย่าง ถูกเจ้านายเขาด่า เจ้านายเขาว่าเจ้านายประวิงเวลาในสิทธิ อย่างเปียกที่จะพักร้อนได้แต่ว่าเจ้านายเขาไม่ยอมให้พักร้อน ทั้งนี้แสดงว่าเจ้านายไม่ชอบหน้าเพราะว่ามาปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของพ่อมาก ทุกคนก็เสียสละเช่นกันบางก็ทุกๆคนนั่นแหละบางคราวก็ขาดงานขาดการทางราชการ มาทำงานในศูนย์เพื่อสาธารณประโยชน์มีน้ำใจเสมอด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และมีน้ำใจเสมอด้วยน้ำใจของพ่อพ่อรักลูกมากกว่าตัว นี่ความดีของลูกอย่างนี้เป็นปัจจัยให้พ่อรักยิ่งกว่าชีวิตของพ่อ ฉะนั้นขอลูกทุกคนจงรักษาความดีของลูกนี้ไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็ม อย่าลืมนะลูกนะว่าเสียงมันรบกวนคนดี เสียงพ่อจะเบาไปบ้างคนดีขอพ่อลูกให้อภัยกับพ่อ แค่พ่อตอนนี้เพราะว่าเวลามันดึก ดึกก็ดึกไป ชีวิตและร่างกายไม่มีความสำคัญของแก่พ่อ ถ้าพ่อห่วงมันมากเท่าไหร่ประโยชน์ที่ลูกจะพึงได้ก็จะน้อยไปเท่านั้น เพราะวันเวลาที่เราจะต้องพึงตายเนี่ยเราห้ามมันไม่ได้มันมีเวลาแน่นอน ฉะนั้นถ้าเวลาใดพ่อมีโอกาสทำเพื่อประโยชน์ของลูกพ่อจะทำทุกอย่างเพื่อลูก พ่อจะไม่ห่วงใยอะไรในชีวิตของพ่อเพราะพ่อรู้ พ่อยังไม่ถึงเวลาจะตายจะใช้ยังไงมันก็ไม่ตาย พอถึงเวลาที่มันจะตายจริงๆไม่ใช้มันเลยก็ตาย ในเมื่อสภาพมันเป็นอย่างนี้โอกาสมีก็รีบใช้มันเสียจนกว่าจะใช้มันไม่ได้ เป็นอนุว่าเมื่อความดำริคิดว่าเกรงว่าคนอื่นจะคิดว่าแม้แต่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเราก็ไม่ไว้วางใจ ได้คิดมาคิดไป ก็คงคิดว่าท่านราชเลขา ก็จะกราบทูลให้พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงทราบแล้วว่าพ่อจะเข้าเฝ้าด้วย คงจะไม่คิดเป็นอย่างอื่นพ่อจึงยอมรับ ถึงวันเวลาพ่อก็เดินทางเข้าไปวันที่14ตอนเช้า ก็ในเช้านักเป็นวันสงกรานต์ในโลกรัก อยู่ในช่วงระหว่างสงกรานต์พ่อก็ต้องเทศก่อนไปกินข้าวกันที่ประตูน้ำพระอินทร์คุณประเสริฐมารับกับคุณยาใจ ถึงเวลาข้ามไปเฝ้าไปรอเฝ้าประเดี๋ยวหนึ่งพ่อก็คิดว่าวันนี้ยังไงยังไงพ่อต้องกลับเร็วต้องกลับวัด เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงเสด็จเข้ามาพระพักตร์พระองค์แสดงการเหน็ดเหนื่อยมาก ทราบว่าแขกเข้าเฝ้าพระองค์วันนั้นก่อนหน้าพ่อถึง4ชุดแล้วพ่อเป็นชุดสุดท้ายสำหรับตอนกลางวัน แต่มันก็ไม่ใช่กลางวัน16 นาฬิกาเสร็จแล้ว แต่การเข้าไปในคราวนั้นพ่อเสียดายอยู่นิดหนึ่งลูกรัก นี่คุณประเสริฐนำคณะกรรมการ ของบริษัทไทยออยล์ที่หาผลประโยชน์ช่วยศูนย์สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจน คณะกรรมการทุกคนพ่อไม่รู้จักใครสักคนหนึ่ง ที่หน้าใหม่ๆนะ ถ้ารู้จักก็จะคุยกับเขาด้วยดี ตอนนี้คุณประเสริฐก็คงจะตื่นเต้นในการที่จะเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่ได้แนะนำให้รู้จักกับใคร พ่อก็มานึกแหม อะไรไปนิด คิดว่าน่าจะคุยกันบ้างพอให้กำลังใจกับท่านคนนั้นพวกท่านทุกท่านเหน็ดเหนื่อยมากในการหาเงินหาทอง เสียสละทรัพย์ด้วยตนเองด้วยช่วยกันจัดงานด้วยได้เงินมา100,000 บาท อันนี้พ่อก็ต้องขออภัยทุกท่าน ที่เข้าไปในวันนั้นแทนคุณประเสริฐที่ไม่ได้แนะนำพ่อ วันนั้นก็มี ท่านพลเรือเอกจิตแสงกดุลอดีตปลัดกระทรวงกลาโหม เป็นผู้นำเข้าเฝ้าวันนั้นคุณจิตแต่งตัวสวย แต่งฟอร์มขาวติดสายราชองครักษ์ มีกระบี่รู้สึกว่าคุณจิต หนุ่มขึ้นกว่าปกติตั้งหลายสิบปี ถ้าพ่อคิดนะเป็นความรู้สึกของพ่อ คิดว่าสาวๆที่เขาไม่รังเกียจคนแก่คนยังนึกรักคุณจิตมากในวันนั้นเพราะแต่งตัวสวย สำหรับคุณหญิงสุวรรณภาก็รู้สึกว่าจะมีหน้าตาอิดโรยไปหน่อย และก็มีการรื่นเริงตามสมควร เวลาก่อนที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวจะเสด็จออก เจ้าหน้าที่ก็แสดงการซ้อมการเข้าไปถวายพระองค์ มาเรื่องพระเจ้าอยู่หัวนี่พ่อขอย้อนไปที่ภูเพียงสักนิดได้ไหม ในตอนหนึ่งที่พระองค์ทรงตรัสกับพ่อบอกเวลานี้พระองค์ทรงเอาสั้นๆแล้ว เวลาเสด็จลงจากเครื่องบินและรถก็ดีเข้าไปถึงจุดต่างๆในงานต่างๆที่ท่านไปเยี่ยมต่างๆจังหวัด เขาขอเดชะ พอซึ่งเดชะท่านก็บอกว่าหยุดเถอะหยุดเถอะเรื่องเดชะไม่ต้อง อยากจะทราบว่างานที่ทำนะมันไปถึงไหนแล้ว นี่คำว่าเดชะเดชะนี่พระองค์ไม่ต้องการต้องการงานอย่างเดียวเรียกว่าพูดธรรมดาธรรมดานี่ท่านชอบ ให้รู้น้ำพระทัยของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวไว้ตอนนี้นิดหนึ่งนะ นี่ตอนนั้นเวลาเขาซ้อมเสร็จก็ยืนเข้าแถว ปรากฏว่าคุณศรีกับคุณยาใจและใครบ้างก็ไม่ทราบ ถ้าจะเป็นเสียงศรี พูดมาบอกว่าหลวงพ่อขาสั่นซะแล้ว ทั้งนี้คงจะตื่นเต้นและมีความประมาทที่จะเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การตื่นเต้นการประมาทนี่แสดงถึงความจงรักภักดีก็ทราบ พ่อก็เลยตอบไปบอกว่าให้ใจยาวๆที่คุณจะได้หายสั่น ลูกจะถามว่าพ่อเคยเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวเคยประมาทไหม พ่อก็ต้องตอบว่าในชีวิตของพ่อไม่เคยมีคำว่าประมาท และก็ไม่เคยมีความรู้สึกว่าประมาทไม่ว่าสถานที่ใดหมด พ่อมีความรู้สึกอย่างเดียวว่าถ้าเรามาดีสักอย่าง จะต้องไปกลัวอะไร ก็หมดเรื่อง ใจมันก็ไม่ประมาทใจมันก็ไม่หวาดหวั่น หลังจากนั้นเมื่อพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเสด็จออก ขอโทษนะขอย้อนหลังสักนิดหนึ่ง ก่อนที่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวจะเสด็จออก ในที่นั้นมันไม่ใช่ที่จะคุยเอะอะโวยวาย พ่อเลยนั่งหลับตาให้สบายใจเขานั่งหลับตาเนี่ยไม่นั่งเขาไม่ได้เข้าฌานสมาบัติ นั่งหลับตาไม่มองดูใครให้ใจมันเป็นสุข ต้องการให้ใจสบายพอใจสบายพ่อก็เห็นภาพภาพหนึ่ง ปรากฏกับตาของพ่อมันแปลกนะลูกรัก เห็นเป็นคนมากเลย ผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้าง ผมเผ้ายุ่งเหยิง เป็นคนหนุ่มเป็นส่วนมาก แล้วก็มีภาพหนึ่งเป็นภาพของบุคคลไม่ใช่คนชาติไทย ผิวขาวร่างสูงจมูกโด่งคางเสียม และร่างกายสูงด้วย ถ้ายืนคุมฉาก มีเสียงบอกว่าคนพวกนี้แหละ ที่จะทำลายล้างพระบาทสมเด็จเจ้าหัว ซึ่งเป็นศูนย์ความจงรักภักดีของคนไทยทั้งชาติ แล้วเสียงนั้นก็ตอบต่อไปว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะต้องไม่ตายเพราะน้ำมือของคนขายชาติและคนทำลายชาติ แล้วเสียงนั้นกล่าวต่อไปว่าจุดจบ ในเรื่องร้ายของประเทศไทยก็จะต้องหลั่งเลือดกันบ้างตามสมควร นี่คน ชอบโฆษณาฤทธิ์ชอบโฆษณาเดช ไม่ฟังจากเทปแผ่นนี้แล้ว ก็ไปโฆษณาต่อก็แล้วกันนะ จะได้มีเหยื่อสร้างความชื่นใจ จะได้ไม่กลุ้มใจว่าโอ้ไม่มีโอกาสด่าพระมหาวีระเสียแล้ว คราวนี้ก็แสดงฤทธิ์แสดงเดชอีกแล้วเห็นไหมล่ะ ไปนั่งในวังประเดี๋ยวเดียวก็เห็นผีเห็นเทวดา แต่ความจริงนั่นไม่ได้เข้าฌานสมาบัตินะลูกนะ ที่บอกอย่างนี้ก็สงสารว่าคนนั้นเขาจะไม่มีข่าว เขาจะได้เอาข่าวไปกราบทูลพระบาทสมเด็จเจ้าหัว จะได้เอาข่าวไปโฆษณาว่ามหาวีระแสดงฤทธิ์แสดงเดชอวดชาวบ้านอีกแล้ว เขาจะได้มีความสุขเพราะพ่อเกิดมาเพราะต้องการให้คนทุกคนมีความสุข เมื่อเขาต้องการจะมีความสุขเพราะเหตุนี้พ่อก็จะพยายามทำเสมอๆพยายามพูดเสมอๆเขาจะได้ข่าวไปเมื่อได้ข่าวแล้วเขาจะได้มีความสุข เป็นสุขจุดหนึ่งที่เขาจะพึงได้ พ่อก็ทำน้ำใจอย่างพระเวสสันดรเหมือนกัน พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการให้สุราเป็นทานไม่มีอานิสงส์ แต่ว่าในสมัยที่เป็นพระเวสสันดรให้สุราเป็นทาน พระถามว่าเมื่อทราบว่าสุราให้เป็นทานไม่มีอานิสงส์พระองค์ให้ทำไมในสมัยนั้นพระองค์ให้ทำไม พระองค์ก็ทรงตรัสว่าเราให้เพื่อให้เต็มความประสงค์ของบุคคลผู้รับ เพราะบุคคลประเภทนั้นแจกเงินแจกทองเขาไม่ดีใจเท่ากับแจกสุรา เมื่อเขาต้องการอย่างนั้นท่านก็จึงให้อย่างนั้น พ่อก็เหมือนกันแต่คนนี้เขาอยากจะได้ข่าวที่ข่าวเด็ดจากพ่อ เพื่อไปแจกจ่ายกับบรรดาพวกพ้องของเขา แม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเขาก็ไปกราบทูลให้ทรงทราบ พ่อเกรงว่าเขาจะไม่มีกำลังใจจะหมดกำลังใจที่ไม่ได้ข่าวอย่างนี้จากพ่อ พ่อก็เลยหาข่าวป้อนให้เขาเขาจะได้มีความสุข ลูกจำไว้นะ อย่างนี้ลูกอย่าทำกับอย่างพ่อเลย ถ้าใจของลูกไม่ดีแล้วก็เขาย้อนเข้ามามันจะหวั่นไหว สำหรับพ่อไม่เป็นไร พ่ออยากจะให้เขามาย้อนต่อหน้าพ่อจึงอยากจะรู้ว่าหน้าของเขาน่ะเป็นยังไง สวยแค่ไหนใครเป็นครูบาอาจารย์เขาที่สอนเข้ามาแบบนี้ ความรู้อย่างนี้องค์สมเด็จพระชินสีสอนให้ละ เช่นแบบที่พระองค์พบกับ สุปิยปริพาชกนันทมานพโดนแบบนี้สมเด็จพระชินสีเตือนพระบอกอย่าสนใจ เขานินทาว่าเราเลวถ้าเราทำความดีมันก็ไม่เลวไปตามคำเขาพูด ถ้าเขาสรรเสริญว่าเราดีแต่เราเลวเราก็ไม่ได้ดีไปตามคำเขาพูด ดีและเลวมันอยู่ที่ผลการปฏิบัติ พระองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคสอนอย่างนี้ลูกก็จงจำอย่าหวั่นไหวนะลูกนะ แต่บังเอิญเขาจะกล้ามาโต้กับพ่อต่อหน้าแล้วก็ลูกอย่าโกรธเขานะลูกนะเพราะอยากจะพบเขา ทางที่ดีก็ท่านผู้มีพระคุณ ควรจะแสดงตนสักทีอย่าไปทำตนเป็นคนใต้ดินอยู่เลยรู้จักหน้ากันดีกว่า เรามาเป็นเพื่อนกัน จะได้ให้ข่าวประเภทนี้บ่อยๆแล้วก็จะได้มีโอกาสได้ข่าวนี้มากๆคราวจะได้มีความสุขกายสบายใจ ที่ได้ข่าวตามความประสงค์ไม่ทราบว่าการหาข่าวนี้ได้สินจ้างรางวัลเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ คุยกันต่อไปดีกว่า เมื่อพระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงเสด็จออกมาพ่อรู้สึกสงสารท่านมาก รู้สึกว่าพระพักตร์ของพระองค์ไม่สดชื่นเท่าไหร่นัก ที่คำว่าไม่สดชื่นไม่ใช่ว่าเหนื่อยไม่ใช่ว่าไม่สบายแต่ความจริงรู้สึกว่าพระองค์เหนื่อย เมื่อคุณประเสริฐถวายเมื่อคุณจิตสังดุล กล่าวคำถวายรายงานแล้วกราบทูลถวายรายงานแล้วคุณประเสริฐก็นำเช็คเงิน100,000 บาทไปถวายแก่พระองค์ ต่อมาพระองค์ก็ทรงให้โอวาท ว่าศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่พระองค์ทรงปรารภกับพ่อ ให้ตั้งขึ้นมาทรงรับรองในวันนั้น แล้วกล่าวถึงใจความของศูนย์ว่าศูนย์นี้ไม่ใช่ว่าจะแจกอย่างเดียว มีความประสงค์จะช่วยในด้านการประกอบอาชีพด้วย ให้กินด้วยให้ความรู้ด้วยให้วิชาการในการประกอบอาชีพด้วย ให้แหล่งน้ำด้วยถือว่าให้ความสุขทุกอย่างแก่บุคคลผู้ได้รับ ถ้าทรงตรัสต่อไปว่าการให้นี่ถือว่าเรามีรางวัล พระองค์ไม่ทรงกล่าวว่ามีอานิสงส์ ขอย่อนะลูกนะพระองค์ทรงตรัสปนั้นยาวมาก ท่านพ่อก็นั่งหลับตาเฉยหลับตาฟังมันสบายเพราะไม่อยากจะลืมตามันเพลีย การให้ในเราเป็นผู้ได้รางวัลคือความดี เราให้ความสุขกับเขาในที่สุดความสุขนั้นมันก็ย้อนมาถึงเรา นี่ก็หมายความว่าถ้าเขามีสุขเราก็พลอยสุขด้วย ถ้าเขามีทุกข์ดีไม่ดีเขาเป็นโจรเป็นขโมยแล้วเขาจะมาปล้นเราเราก็มีความทุกข์ หลังจากที่พระองค์ทรงให้โอวาทเสร็จ พระองค์ก็มา ทับนั่งคุกเข่าที่หน้าพ่อพนมท่านพนมมืออยู่ วันนี้ทรงตรัสยิ้มแย้มแจ่มใสมาก และก็ทรงตรัสถึงเรื่องที่พ่อบันทึกเสียงถวายท่านเพราะกำลังป่วย ไปนอนอยู่ที่ระยองชายทะเล เสียงคลื่นซัด ก่อนที่จะบันทึกเสียงพ่อมองดูคลื่นแล้วพ่อก็มองดูตัวของพ่อ ว่าตัวของพ่อก็ไม่ต่างอะไรกับคลื่นในน้ำมันเกิดขึ้นมันก็สลายไปเกิดขึ้นสลายไปที่ยังมีคลื่นอยู่ก็เพราะว่ายังมีลม ถ้าลมหมดเมื่อไรคลื่นก็หมดนั้นเหมือนกับชีวิตพ่อก็เช่นเดียวกัน มันจะหนุ่มมันจะแก่มันจะขาวมันจะดำก็เป็นเรื่องของคลื่น ถ้าเท่าเรื่องของลม ลมมันสร้างให้เกิดคลื่นถ้าลมหมดเมื่อไรพ่อก็ตายมานั้นเช่นเดียวกับน้ำทะเล พระองค์ทรงตรัสว่าตอนนี้พระองค์ชอบมากเพราะว่าชอบดูคลื่นและเห็นชอบด้วย การที่ชอบคลื่นพิจารณาคลื่นเป็นกรรมฐานก็เพราะเล่นเรือใบเห็นคลื่น นี่ก็ทรงวินิจฉัยต่อไปว่าคลื่นที่มากระทบคลื่นมันเกิดแต่ลูกไม่ใช่คลื่นลูกเก่ามันเป็นคลื่นลูกใหม่ คลื่นทดแทนซึ่งกันและกันในที่สุดมันก็มากระทบฝั่งหายไป แล้วก็อาจจะน้ำก็กระเพื่อมขึ้นมาใหม่กลายเป็นคลื่น ก็มาเทียบกับอารมณ์จิตของพระองค์ เห็นไหมลูก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเห็นทุกอย่างเป็นกรรมฐาน ที่พ่อเคยบอกลูกว่าให้จงดูทุกอย่างให้เป็นสมถะและวิปัสสนา จิตใจจะได้ตัดกิเลสง่าย แต่ตอนนั้นพระบาทสมเด็จตอนหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรัสว่าให้น้ำเกลือทั้ง 88,000 เลยครับ พ่อได้ถวายพระพรว่า 8,000 แน่ตอนนั้นแต่ตอนนี้ให้ไปแล้ว 11,000 ที่สี่ พระองค์ทรงตรัสว่าผมสังเกตดูร่างกายหลวงพ่อผมไม่รู้เลย เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงลูกรักเขาพ่อใช้กำลังกายช่วยกำลังใจลูกก็รู้อยู่แล้ว มันเป็นการหลอกตาคนได้ไม่ยากนัก แต่เนื้อแท้จริงๆร่างกายมันกรอบเต็มที มาตอนหนึ่งพระองค์ทรงตรัสว่าที่หลวงพ่อบอกว่าร่างกายมันกรอบเต็มที ถ้าหมดภารกิจคือลูกหลานมีกำลังใหญ่พอจะคุ้มตัวได้แล้วก็จะขอวางภาระ ทรงตรัสต่อไปว่ากับผมเห็นว่าคงจะไม่มีใครทรงตัวได้แน่นอน มั่นคงแม้แต่กับผมเองก็เหมือนกันก็ยังไม่รู้สึกตัวว่าดี ฉะนั้นผมอยากจะขออาราธนาหลวงพ่อให้อยู่ต่อไป พ่อได้กล่าวทูลว่าเรื่องของขันธ์ห้าพ่อยึดถือไม่ได้ เพราะอะไรๆมันก็ไม่ใช่เรื่องของพ่อขันธ์ห้ามันจะเกิดขันธ์ห้ามันจะพังมันก็เป็นเรื่องของขันธ์ห้า แต่ที่พยายามรวบรวบรักกำลังใจให้อยู่เช่นนี้เพราะห่วงลูกห่วงหลาน เพราะลูกหลานของพ่อดีทุกคน ถ้าลูกหลานของพ่อไม่ดีขนาดนี้แล้วก็ลูกเอ๋ยไม่ต้องห่วง จะว่าแต่เสียงพ่อเลย แม้แต่ร่างกายของพ่อลูกก็จะไม่ได้เห็น บางทีลูกจำนวนมากจะไม่รู้จักชื่อพ่อเสียด้วย ถ้ากำลังใจไม่ช่วยเพื่อนลูก ที่พูดนี่ไม่ใช่มาบุญคุณกับลูก พ่อคนเดียวทำความดีไม่เท่ากับลูกหลายคนที่ทำกับพ่อ กำลังของลูกทุกคนรวมกันมากเป็นกำลังใหญ่กว่ากำลังของพ่อที่ให้ลูก เป็นความดีของลูกที่พ่อเทิดทูนว่าเป็นความดีที่ควรแก่การพ่อสรรเสริญอย่างยิ่ง ไม่นั้นว่าในการต่อมาเมื่อทรงตรัสหลายๆตอนก็ทรงตรัสว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าจะห้ามปรามร่างกายไม่ไหวก็ขอให้ตายพร้อมกัน หมายความถ้าพระองค์สวรรคตพ่อก็ตายด้วยตายซะพร้อมๆกันจะได้ไม่ต้องห่วงกัน พ่อก็ยอมรับว่าถ้าอย่างนั้นพ่อเอา ถ้าพระองค์จะสวรรคตเมื่อไรแล้วก็พ่อตายเมื่อนั้นแต่เรื่องของขันธ์ห้านี่ลูกรัก พ่อก็พูดไปอย่างนั้นใครจะไปบังคับขันธ์ห้าได้ เรื่องที่พ่อพูดว่าร่างกายกรอบเพราะเขาได้ยินเสียงจากข้างบนบอกว่าร่างกายมันกรอบเต็มทีแล้ว จงทำทุกอย่างเพื่ออนุชนรุ่นหลังต่อไปบุคคลผู้ทรงอภิญญาจะเกิดมาก จงสร้างแบบสร้างแผนเพื่อการปฏิบัติทุกอย่างให้ครบถ้วนทิ้งไว้ เพราะว่าเสียงที่บันทึกไว้ก็ดีหนังสือที่ทำไว้ก็ดีเวลานี้ จะไม่เหมาะกับคนที่จะเกิดมาตอนหลังที่จะปฏิบัติตอนหลังให้ทำเสียใหม่ ให้เหมาะกับบุคคลประเภทนั้นๆเรื่องทำนี่พ่อก็ไม่เข้าใจว่าจะทำยังไง ตอนหนึ่งพระองค์ทรงตรัสว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับ เมื่อผมพูดกับหลวงพ่อหลวงพ่อพูดกับผม หลวงพ่อบันทึกเสียงให้ผมเรื่องจิต ผมไม่พบหลวงปู่แหวนผมมีโอกาสเข้าไปในกุฏิท่านเป็นครั้งแรก พอเข้าไปในกุฏิเข้าไปถวายนมัสการกราบท่านแล้วหลวงปู่แหวนก็บอกว่านี่ไม่มาไล่คนเขาไปหมด คนก็อยู่ข้างนอกตั้งเยอะตั้งแยะเข้ามาแล้วคนเขาก็หนีไปหมดนี่ก็เป็นความจริง เขาเกรงใจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเขาก็เลี่ยงไปก่อน ถ้าตอนนั้นหลวงปู่แหวนก็บอกว่าไอ้เรื่องจิตก็ไม่ใช่ อย่างตากับจิตคือจิตก็ไม่ใช่ตาตาก็ไม่ใช่จิต รวมความร่างกายก็ไม่ใช่กายไม่ใช่จิตจิตก็ไม่ใช่กาย พอนี่สุดท่านก็บอกว่าจิตก็ไม่ใช่ของเราเราจิตก็ไม่ใช่เราเราก็ไม่ใช่จิต พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นหน้าแปลกนะครับเมื่อหลวงพ่อพูดเรื่องจิตกับผม บันทึกเทปเรื่องจิตกับผมหลวงปู่แหวนไปอยู่ที่ท่านอยู่ที่โน่นไปหาท่านท่านก็พูดเรื่องจิต เรื่องนี้พ่อก็ไม่ทราบว่าจะตอบท่านว่ายังไง แต่ความจริงพ่ออยากจะเดา ว่าหลวงปู่แหวนน่ะ รู้สึกว่าท่านเป็นพระที่มีความสำคัญมาก ทีนี้กราบทูลบอกว่าสำหรับหลวงปู่แหวนท่านเป็นพระที่มีสำนวนในการพูดดีมาก แล้วก็เป็นพระที่มีความสำคัญที่พ่อเคารพในท่าน แต่ก็น่าสงสารบุคคลบางคนที่พยายามเอาหลวงปู่แหวนไปขายอยู่ตลอดเวลา เห็นเขาโฆษณาว่ารูปเหรียญหลวงปู่แหวนประเภทนั้นประเภทนี้ประเภทนี้ประเภทนั้น แต่ถ้าว่าทำรูปขึ้นมาแล้วก็ไม่ให้คนอื่นปลุกเสกนี่ต้องคิดเหมือนกันนะลูกรักนะ แม้แต่พ่อก็เหมือนกันเวลานี้ก็มีคนส่งข่าวอยู่เสมอ ว่าพ่อไปปรากฏปลุกเสกที่นั่นพ่อปลุกเสกที่นี่ พ่อเคยประกาศเขาแล้วว่างานปลุกเสกพ่อทำไม่ไหวดึกเกินไปเหนื่อย ภารกิจของพ่อก็มากก็ขอละหน้าที่นี้ ถ้าใครให้ทำอะไรก็ขอมาทำที่วัดแต่ก็ปรากฏว่าไปโผล่ที่นั่นที่นี่อยู่ตลอดเวลาเป็นเรื่องแปลก เมื่อจะว่าถึงแปลกมันก็แปลกเพราะนั้นว่าวันนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรัสอยู่ได้ไม่นานนัก พระองค์ก็ทรงตรัสว่าสำหรับวันนี้ก็ขอพอเท่านี้นะครับ พ่อก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอาตมาก็ขอถวายพระพรลา เดี๋ยวก่อนลูกยังไม่จบพ่อลืมไปนิดพ่อไม่ได้บันทึกมานะที่พูดนี่นะ เมื่อคุยกันอยู่นิดหนึ่งพ่อก็กราบทูลให้ทรงทราบว่าวันที่15พ่อจะมาปักใต้ ท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ผมขอฝากด้วยนะครับ เลยไม่ท่านบอกว่าฝากอะไร พ่อขอตัดบทว่าอาตมาจะไปเช่นเดียวกับท่านหญิงวิภาวดีที่ไปทำกิจอันเดียวกัน แต่ว่าเวลานี้พ่อตั้งใจไว้ใหม่แล้วลูก ตอนก่อนพ่อไปกับท่านหญิงวิภาวดีพ่อเข้าป่าตะพืช เวลานี้พ่อจะเข้าทั้งป่าและทั้งเมือง ทั้งคนที่ในเมืองพ่อก็จะพบ คนที่อยู่ในป่าพ่อก็จะพบ เพราะอะไรเพราะว่าพ่อไม่มีลัทธิการเมืองผสมใจของพ่อ พ่อถือว่าพ่อเป็นพระของคนทุกคนที่เคารพพระพุทธศาสนา เรียกว่าถือว่าเป็นคนคนไทยคนหนึ่งที่เป็นของคนไทยทุกคนในประเทศไทย ฉะนั้นเขาจะถือลัทธิการเมืองประเภทใดก็ตามพ่อถือว่าไม่ใช่ศัตรูของพ่อ พ่อถือว่าทุกคนในโลกนี้เป็นมิตรที่ดีของพ่อเป็นพี่เป็นน้องของพ่อ ทั้งนี้พ่อมีความรู้สึกเช่นเดียวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ที่พระองค์ทรงมีความรู้สึกว่าคนไทยทุกคนเป็นญาติสนิทของพระองค์ทุกคน แม้แต่คนที่เขาบอกว่าเขาคนอื่นเขาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายก่อการดีอะไรก็ช่าง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่เคยเห็นว่าใครเป็นศัตรูกับพระองค์ เวลาที่พระองค์ทรงเสด็จเยี่ยมเยี่ยมหมดถ้าใครเข้ามาก็แจกเหมือนกันหมด นี่เป็นอันว่าธรรมะขององค์สมเด็จพระบรมสุคตในด้านพรหมวิหารสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติได้ดีแต่มีหลายอย่างที่พระองค์ทรงตรัส ยังปรารภเรื่องสุราเมรัยบ้างที่ตรัสกับท่านหญิงวิภาวดีพ่อของดไว้ซึ่งไม่มีความสำคัญ สำหรับเทปหน้านี้มองดูเวลาก็หมดแล้วขอลาก่อนโลกรัก สำหรับเรื่องเกี่ยวด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันหน้าโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสพอนึกอะไรได้ก็จะเล่าให้ลูกฟังต่อไป ขอบรรดาลูกรักทั้งหลายยังมีแต่ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผล โอธรรมใดที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายบรรลุแล้ว ลูกรักของพ่อทั้งหมดจงเป็นผู้เข้าถึงธรรมนั้นในชาตินี้และโดยฉับพลัน และทุกคนจงมีโอกาสเข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาตินี้ทั่วด้วยกันทุกคนเถิดสวัสดี พ่อพูดมันติดกึกกกักไหมลูกนะ รู้สึกว่าเพลียมากมองดูเวลานาฬิกาจะ 4:00 แล้วขอลาก่อนลูกรัก